<laughs> คิดถึงแม่เหมือนกันนะครับ ออกมาก่อนคุณแม่ ออกมาก่อนแม่ขันก็คิดถึงแม่ขันเหมือนกันนะครับ ลูกพลายมงคลน้อย
ดีใจใหญ่เลยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ ได้ยินเสียงลูกชายเรียกหาแม่นะครับ วันนี้ โอ้ มงคลน้อยอิ่มจังเลยนะครับ วันนี้ มีเรียกหาแม่นะครับ ร้องควรคาหาแม่นะฮะวันนี้ โอ้
ของมนเลย ของมนเลยวะ
พุงกลางแล้วนะครับผมวันนี้ ลูกพายของเรา พุงกลางเลยนะฮะ เสียงข่างฮือฮือหาแม่นะฮะแม่ยังไม่ออกมาจากในบ้านเลยดูครับ อาการของเขา ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> คิดถึงแม่เหมือนกันนะครับ ออกมาก่อนคุณแม่ ออกมาก่อนแม่ขันก็คิดถึงแม่ขันเหมือนกันนะครับ ลูกพลายมงคลน้อย ดูครับไม่มีที่จะยุบเลยนะฮะโอ้ยอิ่มมากๆปีใหม่วันนี้ กินเยอะมาก เสียงคุณแม่ เสียงหมาเห่าคุณแม่ออกมาแล้ว นี่ครับลูกพายของเรา อิ่มจังนะครับผมตาดูครับดูตา <laughs> ตาสลอนเลยลูกไส้ละ ตาเบลอเลยนะครับอิ่ม เสียงคุณแม่จะมาใกล้แล้วนะครับ วันนี้ลูกชายนะฮะลูกชายออกมาก่อนนะครับปล่อยให้คุณแม่ อยู่ในบ้านนะครับ เข้าคนละคุ้มนะครับผมวันนี้ โอ้โหลองหาแม่ด้วย เดี๋ยวแม่ก็ออกมา ร้องแต่ไม่กระวนกระวายเท่าไหร่นะครับยืนร้องเฉยๆเนาะ นี่คือพระเอก <laughs> พระเอกของเรา ตอนนี้เราก็จะไปเข้างานกันนะครับผม รอแม่ขันมาก่อนออกไปพักนะครับช่วง ค่ำนะครับแล้วก็จะไปเข้าบ้านงานกันนะครับ
ครับตอนนี้แม่ขันของเรากำลังมานะครับ นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ เดินมาจะมีอาการแบบไหนมาดูกันครับ นี่ลูกชายก็ยืนรอนะครับผม ยืนรออยู่ที่รถนะครับ โอ้เสียงร้องหาแม่ขันแล้วนะครับแม่ขันกำลังจะมานะครับ มาแล้วรีบวิ่งมาแล้วแม่ขัน ลูกชายก็ร้องหานะครับ วิ่งมาแล้วแม่ขันวิ่งมาแล้ว ลูกชายทำยังไงอุ้ย อุ้ย อุ้ยมาแล้วรีบวิ่งมาแล้วแม่ขัน โอ้ยสงสัยคิดถึงกันละกันนะครับ เออ ดีใจใหญ่เลยนะครับผม มาถึงรถดีใจใหญ่เลยแม่ขัน นี่ก็ควันหลายนะครับมากับควันหลายนะ ควันหลายกำลังมานะครับ ทีมงานของเรากำลัง เตรียมตัวจะขึ้นรถนะครับ ไปพักผ่อนนะครับผม
อ้าวมาถึง ก็ร้องกันใหญ่เลยนะครับ เออเออ พันหลายเพิ่งมานะฮะไปหาที่พักมานะครับ สายแล้วนะครับวันนี้ ปีใหม่แล้วก็ สายๆหน่อยคนอยู่บ้านเยอะนะครับ เอาเอากระแจไปเปิดใส่ เดี๋ยวจะให้ลูกชายนะครับเดินเอานะครับผมเดินไปฝั่ง ครับอยู่ไม่ไกลนะครับผม ข้างหนองน้ำนะครับ โอ้ ยังถามไถ่กันอยู่เลยนะฮะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะครับผมที่แม่ขันกับลูกพาย นะครับสองแม่ลูกเนี่ยไปคนละซอยแล้วก็ไปคนละคุ้มนะครับดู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 แม่ขันโอ้ยคักหลาย ดูครับ ถามเช็คตรวจสอบตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ดูครับ ความรักของแม่มีต่อลูกครับ อือหือ อือหือ วันนี้อิ่มจังเลยเนาะคุณแม่บอกนะครับ วันนี้นะฮะปีใหม่นะ ปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ โอ้โหโหดีใจมากครับผมดีใจมาก <laughs> แม่ขันและลูกพายนี่ได้เจอกันและดีใจมากเลย อยู่เชือกเดียวนะครับ ไม่กระพือหู พอแม่มานี่อือหือ ดูครับคุณแม่ก็มีออดอ้อนทักทายลูกอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาโซ่ใส่แล้วก็ย่างไปถามพอเลยก็ได้อยู่มุมนั่นเด้อ ทั้ง เห็นโรงเรียนปะ ไปสุดแม่น้ำแล้วก็ เลี้ยวขวา ตอนนี้เราก็ จะเอาสองแม่ลูกไปล่ามนะครับเดินทางไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะขี่รถตามไปนะครับผมเอาของขึ้นรถ ก็จะตามสองแม่ลูกไปนะครับ ไปเลยเด้ออยู่ฟังคุณเด้อ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อย ก็ น่าเสียดายน่าเสียดายนะครับผม วันนี้ เมื่อวานนี้ ดูครับ โอ้ น่าเสียดายมากๆเลย นี่คือที่พักของเรานะครับ มีเถียงนาน้อยคอยนางอยู่นะครับผม วันนี้แม่ควานก็กลับบ้าน เหลือแต่ทีมงานของเราและลูกๆนะครับผม น้องช้างของเราก็ผูกใกล้ๆกันนะครับผม ตอนนี้สองแม่ลูกนะครับ ก็ อิ่มมากนะครับผมตอนนี้ก็มายืน ยืนหลับนะครับผม นี่สองแม่ลูกอยู่ใต้ร่มไม้ มีความสุขกันจังเลยทั้งสองเลยนะฮะ ดูครับพุง ออกพุงย้วยเลยพุงกลางเลยทีเดียวไม่ขัน ลูกพายก็เช่นกันนะครับผม โอ้น่าเสียดายมากๆเลยทั้งทะเบียนรถและก็ อ่า เงินที่มงคลน้อยกินเข้าไปนะฮะ อึออกมานะครับผม ถ้าเรากลับไปซื้อใหม่เนี่ยถูกแน่นอนนะครับ หนึ่งเก้าเก้า ครับเลขเก้าก็เป็นเลขหกโอ้น่าเสียดายมากๆนะครับ บอกแม่ควานนะฮะควานหลายบอกปัญหาแม่ควานแม่ควาน ซื้อแต่หนึ่งเก้าเก้านะฮะ <laughs> คนในบ้านนะครับตอนที่อ่า อยู่หน้าบ้านนะครับตรงที่หน้าบ้านที่ มงคลน้อยนะครับอึออกมานะครับ ขี้ออกมา ควานหลายก็บอกเขาอยู่นะครับบอกคุณพ่ออยู่ว่า ระวังเด้อเลขเก้า อาจจะเป็นเลขหกก็ได้นะครับ บอกคุณพ่ออยู่นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าหกอย่าลืมเด้อ นี่บอกเขาอยู่นะครับ น่าจะได้เนาะ ครับก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม